ครับเพื่อนๆวันนี้พาอัปเดตผลงานการผลิตที่ตั้งโชว์อยู่ตรงนี้ สอง ชุดนะครับรุ่นนี้เรียกว่ารุ่น P ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นไซส์ขนาด หก ฟุต ก็รุ่นนี้เรียกว่ารุ่น ดับเบิลยู สิบ นะครับเสริมลิ้นชักที่หัวเตียงนะครับรุ่น ดับเบิลยู สิบ นะครับมีไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงหัวเตียงครับนี่ครับมีสวิตช์นะครับเอาไว้สำหรับเปิดหลอดไฟ แอล อี ดี ได้นะครับอันนี้ผมใส่ให้ไว้หนึ่งหลอดนะครับเป็นแสงสีฟ้า หากคุณลูกค้าไม่ต้องการแสงสีนี้ก็สามารถสั่งเปลี่ยนสีได้นะครับคุณลูกค้าท่านใดที่ต้องการเพิ่ม option แสงไฟนะครับเพิ่มขึ้นไปนะครับหลายๆเส้นเนี่ยก็สามารถแจ้งได้นะครับแต่ตามสเปคเนี่ยผมจะให้แค่เส้นเดียวนะครับเลือกสีได้นะครับพร้อมตรงนี้ด้วยครับสวิตช์นะครับเอาไว้เปิดปิดปลั๊กนะครับมี ยู เอส บี นะครับมีพอร์ตสำหรับเสียบ ชาร์จแบตมือถือก็ได้หรือเสียบลำโพงต่างๆเนี่ยเสียบได้หลายเลยนะครับมีทั้งซ้ายและขวานะครับแสงก็จะออกมาประมาณนี้นะครับถ้าเราอยู่ในห้องนอนนะครับรุ่นนี้นะครับก็จะเรียกว่ารุ่น ดับเบิลยู สิบ มีลิ้นชักหัวเตียงทั้งหมด แปด ใบนะครับแบ่งเป็นด้านซ้าย สี่ ด้านขวา สี่ ลิ้นชักฐานเตียงก็จะมีทั้งหมด สี่ ใบนะครับแบ่งเป็นด้านซ้าย สอง ขวา สอง นะครับรวมทั้งหมดแล้วจะมีลิ้นชักทั้งหมด สิบสอง ลูกเลยครับด้านวัสดุหุ้มนะครับเราเลือกเป็นงานหนัง เอส ยู นะครับนี่ฮะสีดำนะครับตัดด้วยงานเส้นสีทองนะครับนะฮะคุณลูกค้าท่านใดสนใจสั่งผลิตแบบนี้ก็สามารถแจ้งชื่อรุ่นได้เลยนะครับรุ่นนี้เรียกว่ารุ่น ดับเบิลยู สิบ นะครับเสริม option ไฟ แอล อี ดี เสริมเต้ารับไฟนะครับคุณลูกค้าต้องการงานเห็นงานจริงนะครับก็สามารถเดินทางมาที่โชว์รูมได้เลยนะครับมีรุ่นนี้นะครับตั้งโชว์อยู่นะครับมาดูงานจริงได้เลยนะครับมีลิ้นชักแบบนี้ให้ด้วยมือจับด้านข้างจะเป็นสแตนเลสนะครับสีทองตัดด้วยงานหนังสีดำบอกเลยว่าสวยงามมากๆครับและอีกหนึ่งรุ่นเรียกว่ารุ่น พี ยี่สิบเอ็ด นะครับรุ่นนี้จะเป็นไซส์ขนาด หก ฟุต ลิ้นชักทั้งหมด สี่ ใบ อันนี้เป็นงานสั่งทำของลูกค้านะครับลิ้นชักที่ฐานนะครับปลายเท้า สอง ชิดหัวเตียงข้างละ หนึ่ง ใบครับรวมเป็นทั้งหมด สี่ ใบนะครับสำหรับตัวฐานเตียง ส่วนในด้านหัวเตียงก็จะมีลิ้นชักที่หัวเตียงแบบนี้นะครับนะฮะนี่ครับเปิดออกมาได้แบบนี้ ตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของสามารถเปิดขึ้นมานะครับแล้วก็เก็บของภายในนี้ได้ครับนี่ครับบิ้วเก็บงานให้หมดเลยนะครับมี option แบบนี้ให้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับคุณลูกค้าเก็บของเสร็จเรียบร้อยก็นำแผ่นชั้นตรงนี้ปิดลงไปครับตามด้วยหน้าลิ้นชักแบบนี้ครับ มี option ตรงนี้ให้ด้วยนะครับสวิตช์เอาไว้สำหรับเปิดไฟ แอล อี ดี นะครับนะฮะแยกกันนะครับซ้ายขวาครับแล้วก็เปิดใช้งานโดยการเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็น option เต้ารับไฟเราก็มีหลายแบบให้เลือกนะครับอันนี้จะเป็นสีทองนะครับ ยู เอส บี มีตัว Type C ให้ด้วยหากคุณลูกค้าต้องการเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีเงินสีขาว หรือสีดำเนี่ยก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะครับเรารับผลิตนะครับเปลี่ยนสีได้เปลี่ยนแบบได้นะครับนะฮะรุ่นนี้เรียกว่ารุ่น พี ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นงานเย็บลายที่เบาะนะครับเจาะด้วยกระดุมคริสตัลนะครับเวลาเรานั่งพิงไม่ต้องกลัวว่ากระดุมคริสตัลจะทิ่มหลังนะครับดูนะฮะเวลานั่งพิงเนี่ยจะไม่โดนกระดุมนะครับเนื่องจากกระดุมเนี่ยเรากดลึกลงไปข้างในนะครับโอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมี สอง ชุดประมาณนี้นะครับเป็นรุ่น พี ยี่สิบเอ็ด แล้วก็รุ่น ดับเบิลยู สิบ นะครับตามที่แจ้งครับรุ่น ดับเบิลยู สิบ ไฮไลท์สำคัญนี่เลยครับไฟ แอล อี ดี สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับเลือกได้ว่าจะเอาสีน้ำเงิน สีแดง สีขาว สี warm เนี่ยแจ้งแอดมินได้เลยนะครับเรามีหลายสีให้เลือกครับนี่ฮะเต้ารับไฟก็มีสีให้เลือกเหมือนกันนะครับไม่ชอบสีทองก็เปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ครับโอเค วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเป็นผลงานของ Inbest Furniture ทั้งหมดเลยนะครับฝากผลงานรุ่น ดับเบิลยู สิบ แล้วก็ พี ยี่สิบเอ็ด เอาไว้ด้วยครับขอบคุณครับ